คลิปนี้จะเป็นแรนดอมนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะ ใครบางคน กลัว ว่าคุณ จะเป็นอิสระไปจากเขาจริงๆนะคะเอามาดูเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้คุณอาจจะดูดีนะคะ ดูน่ารักดูมีเสน่ห์มากๆแล้วแบบ เหมือนจะทำอะไรนะคะตามใจของตัวเองเป็นตัวของตัวเองมากๆจนบางทีอ่ะเขาแอบจะกลัวใจเหมือนกันนะว่าคุณน่ะนะคะ เหมือนจะสนุกกับการใช้ชีวิตทำนู่นทำนี่จนเหมือน ไม่สนใจเขาเลยไม่ว่าจะอยู่ยังอยู่ในความสัมพันธ์หรือไม่อยู่ก็ตาม ยิ่งถ้าไม่อยู่เนี่ยเหมือนเขากลัวเหมือนกันนะว่าคุณน่ะจะเป็นอิสระไปจากเขาจริงๆจะตัดเขาจริงๆจากหัวใจนะคะอืม ช่วงนี้ใครบางคนแอบแต่งตัวแซ่บด้วยนะอาจจะถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณอาจจะชอบ เอ่อลุกขึ้นมาแต่งหน้าแต่งตาแต่งเนื้อแต่งตัวทาปากสีแดงอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ คุณดูแบบรักตัวเองค่อนข้างมากนะคะมากเลยทีเดียว จนบางทีเขารู้สึกว่าความรักที่คุณมีให้กับตัวเองขนาดเนี้ย จะหลงเหลือเผื่อเขาบ้างหรือเปล่า แต่ก่อนคุณอาจจะเคยรักเขามากมายบางคนก็แบบวิ่งตามเขาด้วยนะในความสัมพันธ์ตอนนี้คุณแบบ หันมาสนใจตัวเองแบบมากๆซึ่งนั่นมันทำให้คุณแบบ ดูมีเสน่ห์ดูดึงดูดเย้ายวนนะคะ บางคนช่วงนี้คุณดูหน้าอ่อนกว่าวัยด้วยนะนะคะดูสดใสขึ้นดูเด็กลงนะคะนู่นนี่นั่นอีกในหนึ่งมันมีใครบางคนในที่นี้ค่ะ อาจจะรู้สึกกลัวๆเหมือนกันว่าจะเสียคุณไปนะคะเด็กบางคนคือเขาอาจจะไม่เด็กแต่อารมณ์เหมือนแบบเด็กที่กลัวโดนทิ้งอะค่ะแล้วบางคนที่ห่างเหินไปเนี่ย มีแบบฟีลที่แบบอยากจะเดินต่อยต่อยต่อยเดินต่อแตะต่อแตะเข้ามาหานะคะ คุณดูเป็นอิสระมากมากจนเขากลัวใจว่าจะเป็นอิสระ ไปจากเขาจริงๆหรือแบบคง เหมือนไม่ค่อยสนใจเขาเลยอะนะคะเกินไปป่ะมันบางทีก็แอบคิดเหมือนกันนะ เขานึกถึงตอนที่คุณกับเขาเคยมีโมเมนต์ดีๆร่วมกัน เล่นด้วยกันหัวเราะด้วยกันสนุกด้วยกันเนาะช่วงนี้คุณอาจจะมีอะไรหลายอย่างที่ทำในชีวิตแบบแล้วคุณแบบดูแบบ enjoy ดูแบบสนุกเพลิดเพลินแล้วเหมือนเขาอยากจะมามีส่วนร่วมกับคุณตรงนั้นด้วยนะคะอืม ตอนอยู่ด้วยกันเนี่ยไม่รู้สินะคะคุณอาจจะมีโหมดที่แบบเคยเล่นกันเหมือนเด็กๆด้วยนะคะ ถ้าเกิดห่างเขาอาจจะคิดถึงช่วงเวลานี้เนาะ มีคนฝันถึงคุณนะคะ เออในฝันอาจจะมีกลัวเหมือนกันนะว่าคุณอาจจะเดินไปจากเขานะคะ อืม แล้วบางคนเขาอยากถ้าเกิดไกลกันเนาะเขาอยากจะเดินมาหาเดินทางมาหาคุณนะ แต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าคุณน่ะจะยังรอเขาอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไกลกันด้วยอาจจะระยะทางหรือความรู้สึกหรือ เอ่อเขาอาจจะเป็นคนที่ชักช้าในความสัมพันธ์ เขาก็ไม่แน่ใจว่าในความชักช้าของเขาเนี่ย คุณยังอยากจะรอเขาอยู่ไหมนะคะ คุณดูอยู่แบบมีออร่าของความสุขซึ่ง เหมือนเวลาที่เขาได้มามอง ได้ส่องคุณผ่านโซเชียลมีเดียค่ะ เหมือนเขารู้สึกได้พลังงานดีๆเหล่านั้นไปด้วยรู้สึกเห็นคุณมีความสุขเขาก็แบบมองไปยิ้มไป แต่บางบางมุมก็กลัวใจนะ กลัวใจที่ว่าในความสุขที่คุณ fulfill ตัวเองให้ได้ขนาดนั้นน่ะ คุณยังต้องการเขาอยู่ไหมอะนะคะ อืม บางคนคิดถึงนะคะการที่จะเข้าไปในชีวิตของคุณมากขึ้น รู้จักคนรอบข้างคุณ รู้จักบ้าน รู้จักครอบครัวคุณ หรือบางคนก็อยากจะสร้างความสัมพันธ์ที่จับต้องจริงจังได้เหมือนกัน อีกนัยหนึ่งถ้าไกลกันนะคะเขายังมองว่าคุณเป็นเหมือนครอบครัวเป็นบ้านที่อบอุ่นบ้านของหัวใจของเขานะคะ คุณอาจจะเคยใจดีกับเขามากมากเลยค่ะ แล้วก็ แต่ตอนที่คุณใจดีกับเขาบางที อาจจะมีการให้และรับอย่างไม่เท่าเทียมบางคน คุณอาจจะโดน take ประโยชน์ take for granted จากเขา เช่นเขาจะมองเห็นคุณเหมือนเป็นของตายว่าคุณคงไม่ไปไหนชินกับการได้รับอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้แบบ ใจดีกับเขาเหมือนเมื่อก่อน คุณหันมาใจดีน่ารักกับตัวเอง จนเขารู้สึก เอ่อ คิดถึงความใจดีของคุณที่เคยมีให้กับเขานะคะ แล้วก็อาจจะรู้สึกได้ว่าจริงๆเขาควรจะทำดีกับคุณมากกว่านี้สินะนะคะ I just want you to be happy even without me in your life. โอเค ความแบบ feel พระเอกนางเอกก็มา เขาบอกว่าฉันก็แค่อยากเห็นเธอมีความสุข ถึงแม้ว่า ตอนนี้ฉันอาจจะไม่ได้อยู่ในชีวิตของเธอก็ตามนะคะ คำว่าไม่ได้อยู่ในชีวิตอาจจะแค่แบบไม่ได้แบบว่าห่างจากความสัมพันธ์นะแต่อาจจะไกลกันนะคะนะคะ I wanna share my life with you อยากจะแบ่งปันช่วงเวลาดีๆกับคุณหรือแม้กระทั่งหูมีหลายเรื่องอยากจะเมาส์ให้คุณฟัง Why did you leave and abandon me เขาบอกว่าทำไมเธอถึงถึงทิ้งฉันหรือปล่อยให้ฉันอยู่ตามลำพังล่ะ เอาจริงๆคุณอาจจะเคยโดน ignore มาก่อนมั้ง คุณตอนนี้คุณก็ไม่ได้ทิ้ง คุณก็แค่แบบไม่ทำอะไรหรือว่าบางคน ไปจัดการชีวิตเองดีกว่า สนุกกว่าเนาะเออ I will come back for you เขาบอกว่าเขาจะกลับมาหาคุณนะคะ